สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่เดิมนะครับ อู่ช่างบินหัวไทรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับ คอยติดตามชมนะครับ นี่คือพวงมาลัยเดิมๆติดรถนะครับ เห็นไหมครับ สภาพก็ตามอายุการใช้งานเนาะผมก็ขี้เกียจ ไปซื้อรุ่นนี้มาใส่ เพราะเดี๋ยวมันก็จะด่างๆเนี่ยครับ เป็นรอยอย่างนี้อีกนะครับ จะไปหุ้มหนังก็ ก็เซ็งอะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าผมจะเอาพวงมาลัยอะไรมาใส่นะครับ พวงมาลัยที่ผมจะมาใส่นะครับ ก็คือพวงมาลัย All New นะครับ All New หนังเย็บแบบไม่มีถุงลมนะครับ ช่างบินก็ ช่วย modify นะครับ ให้ใส่ได้เลยนะครับ ใช้คำว่าช่วย modify นะ เพราะช่างบินก็ไม่ว่างเนี่ยครับ มีลูกค้ามาทำรถ ช่างบินก็ ทำให้ผมก่อนนะครับ ผมบอกว่า พวงมาลัยผมไม่สวยแล้ว อ่ะ เห็นไหมครับ พวงมาลัยของ All New DMAX นะครับ หนังเย็บนะครับ หนังเย็บรุ่นไม่มีถุงลมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่า นี่พวงมาลัยเดิมๆนะครับ เดิมๆของ Dragon ตรงรุ่นนะครับ เดิมๆเลยนะครับ อ่า ช่างบิน modify ใส่ได้เลยนะครับ ใครอยากรู้ทำยังไงนะครับ มาสมมติที่อู่ช่างบินนะครับ เดี๋ยวช่างบินทำให้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม รูเดิมเลย เป๊ะๆเลย เห็นไหมครับ อ่า พอใส่ก็ มันก็ต้องดูสวยขึ้นนะครับ มันเป็นหนังเย็บ นะครับ แล้วพวงมาลัยมันก็หาง่ายด้วย แล้วมันก็ผมว่ามันทนด้วยนะครับ นี่ผมไม่ตัดต่อเลยนะ ให้ทุกคนดูเลยว่าตั้งแต่ถอดพวงมาลัยออกมานะครับ พวงมาลัยของเดิมๆเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ใส่ตัว All New เข้าไป โดยผ่านการ modify ของช่างบินนะครับ ปกติอย่างนี้ช่างบินจะไม่ทำนะครับ เพราะว่าเสียเวลานี่ผม บอก ในหัวทำให้หน่อยนะครับ ช่างบินก็ขัดไม่ได้กับผมนะครับ ถ้าช่างบินว่างนะครับ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ อ่า เทสระบบแต่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ทุกอย่างทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้ทดสอบการเลี้ยวนะครับ แล้วก็การดีดกลับของไฟเลี้ยวนะครับ หรือว่ามันเฉียดตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ อ่าเห็นไหมครับ คือทำแล้วต้องใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วไอ้นู้นอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ สวยอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องใช้ได้เหมือนเดิมด้วยนะครับ ไม่งั้นช่างบินไม่เอานะครับ เห็นไหมครับ พวงมาลัยตรงเป๊ะนะครับ เห็นไหมครับ ตรงเป๊ะครับ รถวิ่งตรงเห็นไหมครับ ถ้าเกิดทำไม่ดีพวงมาลัยเบี้ยวนะครับ รถวิ่งก็ลำบากนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่ายกเลี้ยว ไฟเลี้ยวคืนปกตินะครับ ดูนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ไฟเลี้ยวคืนปกติ เรียบร้อยครับสำหรับภารกิจนะครับ เปลี่ยนพวงมาลัย All New DMAX นะครับ ใน ISUZU DRAGON นะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างนะครับ ของเดิมสวยกว่าของใหม่สวยกว่านะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอบคุณช่างบินมากนะครับ ที่ สละเวลานะครับ ทั้งๆที่งานยุ่งมากนะครับ วันนี้ทำเปลี่ยนพวงมาลัย modify พวงมาลัยให้ผมนะครับ จากการใส่ให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เพื่อนๆดูได้เลยนะครับสำหรับผมนะครับ ผมชอบพวงมาลัยตัวนี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ มันเป็นหนังเย็บด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสันนะครับ เวลา <coughs> จับเนี่ยจะกระชับมือนะครับ แต่ของดราก้อนเดิมๆเนี่ยครับ จะกลมๆนะครับ แล้วก็ไม่กระชับมือในความคิดผมนะเออก็ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอ่าอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับ เดี๋ยว <coughs> ผมฝากเพื่อนๆนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ลองพิจารณานะครับ ดูพวงมาลัยตัวนี้นะครับ ที่ใส่ของ All New DMAX นะครับ ในคันดราก้อนสีดำของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพวงมาลัยนะครับ คันดราก้อนนู้นนะครับ สีเทาแลมโบของผมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะ เนี่ยครับ คันนี้ใส่โมโม่นะครับโมโม่เพื่อนๆคิดว่า พวงมาลัยนะครับ All New DMAX <coughs> นะครับ กับพวงมาลัยโมโม่ตัวนี้นะครับ ในความคิดของเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่า ใส่ในดราก้อนแล้วเนี่ย อันไหน สวยกว่านะครับ ในความคิดของเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้เนี่ย เขาจะกลมๆไปเลยนะครับ เป็นหนังเย็บสลับหนังรูนะครับ อ่าเห็นไหมจะไม่มีสันเหลี่ยมๆนะครับ จะกระชับมืออย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวนู้นเนี่ยของ All New เนี่ย จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆเงี้ยก็จะกระชับมือไปอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมครับ เพื่อนๆคิดว่า วง All New DMAX หรือวง Momo นะครับ ที่ใส่ใน ISUZU DRAGON นะครับ ใส่แล้วเพื่อนๆคิดว่า วงไหนเนี่ย สวย กว่ากันนะครับ ผมสำหรับผมนะผมก็มองว่ามันสวยทั้งคู่แหละ แต่เพียงแค่ว่า มันก็ดีคนละแบบนะครับผมก็เลยคิดว่า อยากจะให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะว่าวงโมโม่ใน ISUZU DRAGON หรือวง All New ใน ISUZU DRAGON ที่เพื่อนๆคิดว่าถูกใจตรงใจ กับเพื่อนๆนะครับผมจะได้ มีข้อมูลในการ modify ปรับปรุงรถ ต่อไปนะครับเพราะผมเองก็ตัดสินใจไม่ได้เนาะเพราะว่าถามแฟนแล้วแฟนก็บอกว่า สวยคนละแบบกันนะครับก็เลยฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะว่า เพื่อนๆคิดว่าอันไหน สวยกว่ากัน ใส่ใน ISUZU DRAGON นะครับระหว่างโมโม่นะครับ หรือ All New DMAX ครับ